เห็ดแชมปิญองนะฮะหรือเห็ดกระดุมนั่นเอง ปัจจุบันราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายขึ้น เวลาที่เข้ามาเนี่ยครับมาเป็นดอกๆแบบนี้เราเอาตรงก้านออกนะครับ บิดๆเนี่ยฮะก็หลุดแล้วครับ ตัวก้านนี่เราจะเอาไว้ทำน้ำซุปอะไรก็ได้นะครับ แล้วที่เหลือก็ซอยมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยครับ เห็ดแชมปิญองนะฮะปัจจุบันก็ต้องบอกว่าราคาก็ไม่แพงมากนะครับ และที่สำคัญก็คือนอกจากรสชาติอร่อยแล้วเนี่ยครับ สุภาพสตรีนะฮะรับประทานแล้วก็จะดีมากเลย เพราะว่าช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ วันนี้เราจะเอาเห็ดแชมปิญองมาทำเป็นลาซานญ่าเห็ดแชมปิญองกันครับ และในตอนนี้นะครับผมก็เปิดเตาอบแล้วที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาพร้อมกับเตรียมถาดที่สามารถเข้าเตาอบได้ ขนาดประมาณสักหกคูณหกนิ้วนะฮะ และเดี๋ยวเราจะไปทำตัวเห็ดให้สุกซะก่อนครับ ใส่น้ำมันรำข้าวในกระทะครับ แล้วก็ตามด้วยเนยประมาณ สิบห้า กรัม พอร้อนดีเราก็ใส่เห็ดลงไปผัดครับ ปรุงรสด้วยเกลือ ผัดจนเห็ดคลายน้ำออกมา พอสุกดีก็ยกออกมาจากความร้อน สับพาสเล่ใส่ลงไปครับ ตักออกใส่ถาดแล้วก็พักให้เย็นลงเล็กน้อยครับ ในตัวลาซานญ่าเนี่ยครับเราจะต้องมีซอสขาวหรือซอสเบชาเมลด้วยนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับ แค่เตรียมหม้อใบย่อมๆไว้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันครับ ผมใส่เนย หกสิบ กรัมลงในหม้อครับ พอเนยละลายดีก็ใส่แป้งตามลงไป แล้วก็ผัดให้แป้งสุกดีประมาณครึ่งนาทีครับ ใส่นมลงไปจนหมด แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา ลูกจันทร์ป่น พริกไทยดำ ใช้ตะกร้อคนจนซอสข้นดี แล้วก็ยกออกจากความร้อนครับ ถ่ายซอสออกมาอีกหม้อหนึ่งนะครับ ดูจากเครื่องปรุงของเรานะครับ จะเห็นเลยว่าตัวซอสเนี่ยค่อนข้างรสจัดนิดหนึ่งนะครับพริกไทยจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกไทยในตัว ไส้เห็ดของเรานะครับ เท่านี้ครับส่วนประกอบเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เหลือนะครับก็คือแป้งลาซานญ่านะฮะแป้งลาซานญ่าเขาจะมีหลายแบบมากนะครับ วันนี้แบบที่ผมใช้จะเป็นลักษณะที่ว่านุ่มหน่อยเพราะว่ามีส่วนประกอบของไข่นะครับ ใช้เวลาในการนำเข้าไปอบเนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาที แป้งรุ่นนี้ข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปลวกให้นิ่มก่อนนะครับ เราสามารถใช้แป้งอย่างนี้ครับสำเร็จรูปใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วเมื่อเข้าไปเจอกับซอสเจอกับความร้อนสุกเองนะครับ ก็ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ซอสยังร้อนๆอยู่นะฮะ ผมแบ่งซอสออกมาเป็นประมาณ ห้า ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเราใส่ลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่แป้งลงไปนะฮะชั้นแรกเราจะทาซอสบางๆที่ก้นจานนะครับแต่สองชั้นต่อมาเนี่ยเราจะทำแตกต่างแล้วครับ ทาให้ทั่วฮะเห็ดเราจะใช้ออกมาเป็นประมาณสามชั้นนะฮะ หลายๆคนจะชอบใส่มอสซาเรลล่านะฮะแต่เนื่องจากว่าตัวเนี้ยตัวครีมก็ค่อนข้างจะข้นแล้วนะครับผมเลยขอเลือกเป็นพาร์มาซานอย่างเดียวก็พอแล้วครับขูดพาร์มาซานชีสลงไปครับ แล้วก็ลงแป้งชั้นต่อไปเลยครับ เราก็จะใส่พาร์มาซานลงไปนะฮะพาร์มาซานจะเป็นตัวชูรส ลาซานญ่าของผมพร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วถ้าเราอยากได้หน้าเข้มๆเราก็ไว้สูงหน่อยได้นะครับอันนี้ผมไว้ต่ำนิดนึงไม่ต้องเข้มมากหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีครับ ก่อนที่เราจะตัดรับประทานแนะนำว่าเราควรจะเอามาพักที่อุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อให้ ตัวครีมตัวซอสที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับเซตตัวดีนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดเราตัดตอนที่เขาร้อนจัดๆเนี่ยครับครีมเขาจะเหลวแล้วเขาก็จะวิ่งออกไปด้านนอกหมดทำให้ลาซานญ่าของเราเนี่ยอาจจะรสชาติไม่อร่อยเต็มที่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับทานกับสลัดก็เข้ากันดีนะฮะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของลาซานญ่าที่ผมเชื่อว่าเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ต้องหลงรักครับกับลาซานญ่าเห็ดแชมปิญองครับ